เอเมนขอบคุณพระเจ้าครับ สำหรับถ้อยคำของพระเจ้านะครับ และการที่เรามาสามัคคีธรรมร่วมกัน เวลานี้เรามา อธิษฐานร่วมกันครับสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ในวันนี้ที่เรา จะเชื่อในพระเจ้าที่เราจะบังเกิดใหม่และขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ ทรงให้เรานั้นบังเกิดใหม่ในพระเจ้าลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน
เรามาเริ่มกัน
ค่ะ
เลยนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อ พี่น้องทุกๆคน โดยเฉพาะในกลุ่มนี้ และในคริสตจักรของเรา ไม่ว่าจะเป็นร่มฤทธานุภาพหัวหิน หรือร่มฤทธานุภาพป่าเด้ง ขอพระองค์ทรงนำพาที่พวกเรานั้น จะติดสนิทกับพระเจ้า และติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระองค์ทรงให้เรานั้น มีหัวใจที่ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เราจะได้ยิน พระ เสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เราจะ ได้สัมผัส ได้แตะต้อง และได้เข้าถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเราในทุกๆวันในทุกๆเวลาบอกเราสอนเราเตือนเราแนะนำเรา ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
เราอธิษฐานนะคะสำหรับ การเติบโต ขึ้นสำหรับพวกเราทุกคนนะคะ ผ่านพระธรรมถ้าเราเติบโต ในพระธรรมเนี่ยกินพระธรรมเราจะมีสุขภาพฝ่ายจิตวิญญาณที่ดี เราขอการปกป้องนะคะไม่ให้ศัตรูหรือ อำนาจมืดนะคะวิญญาณชั่วหรือมารซาตาน แย่งชิงไป จากหัวใจของเราทุกคนนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงมี ถ้อยคำองค์เจ้าข้าพระเจ้าที่เป็น แหล่งบริการ ชีวิตให้กับเราทุกคน ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าปกคลุมและปกป้องเราทุกคนเมื่อเราได้รู้จักพระองค์พระองค์เจ้าข้าผ่านพระเจ้าคำของพระองค์รู้ความจริงที่พระองค์ทรง เปิดเผยพระองค์เจ้าความรักความเมตตาพระองค์เจ้าข้าฤทธานุภาพทั้งสิ้นของพระองค์พระองค์เจ้าที่ให้กับเราเมื่อเรามีสิทธิ์พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเป็นลูกที่รักของพระองค์พระองค์เจ้าข้าในการบังเกิดใหม่คนบังเกิดจากพระเจ้าก็เป็นลูกของพระองค์เราขอใช้สิทธิอำนาจในการเป็น ลูกที่รักของพระองค์พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าขอพระองค์ทรงปกคลุมดูแลลูกๆที่เป็นหนังแก้วตาดวงใจของพระองค์ให้พ้นจากอำนาจมืดพระองค์เจ้าข้าสิ่งใดที่ นำพามาทำให้เรานั้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้า ห่างจากพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เรามีสติปัญญาที่จะหันกลับพระองค์เจ้าข้ากลับไปหาและต่อติดสนิทกับพระองค์เหมือนดังเดิมด้วยพระองค์เจ้าขอบคุณพระองค์ที่เราทุกคนในกลุ่ม อธิษฐานที่นี่พระองค์เจ้าข้าพระเจ้ามีความ ต้องการพระองค์มากยิ่งขึ้นทุกวันอยากมีชีวิตพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเหมือนพระองค์เจ้ามากขึ้นทุกวันขอพระองค์ทรงพระองค์เจ้าพระเจ้านำพาเราสร้างเราและปั้นเราพระองค์เจ้าตามพระประสงค์ของพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำแห่งพระคุณพระองค์เจ้าพระเจ้าที่เราได้รับด้วยกันและแบ่งปันซึ่งกันและกันอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับเรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อ การทรงนำของพวกเรา การงานของพวกเรานะครับอาชีพการงานและการรับใช้นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูในนี้ขอบคุณพระองค์ลูกขออธิษฐานเผื่อ ผู้นำของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นแม่แดงไม่ว่าจะเป็นพี่แผนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์รอย ขอพระองค์ทรงปกคุมและปกป้อง ในทุกๆการทำงานใน ทุกๆการ รับใช้ขอพระองค์ทรง ปกคุมและปกป้องเพราะพระองค์ทรงเป็นโล่กำบัง ขอพระองค์ทรงปกป้องจาก ภัยอันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากภายนอก ผู้คนคำพูดหรือการติฉินนินทาขอพระองค์ทรง ปกคุมและปกป้องขอพระองค์ทรงปิดประตูของมารซาตานที่จะทำให้เรานั้น เขย่าหรือแกว่ง ในทางของพระเจ้าลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงอวยพรแม่แดงในการรับใช้พระเจ้าในการสอนในการสั่งในการ ทำพันธกิจของพระองค์ขอพระองค์ทรงอวยพรในเรื่อง ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไม่ว่าจะเป็นอาชีพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพขอพระองค์ทรงอวยพรอย่างยัดสันแน่นพูนและล้นขอพระองค์ทรงเติมพลังใจให้กับแม่แดง เติมพลังกายให้กับแม่แดงผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่แม่แดงเป็น ไม่ว่าจะเป็นปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เจ็บหัวใจหรือต่างๆลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอการปกคุมและปกป้องที่มาจากพระเจ้า และ พระโลหิตของพระองค์และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อธุรกิจการงานของอาจารย์ลอยซึ่งเป็นศิษยาภิบาล ของคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหินขอพระองค์ทรงอวยพรที่ธุรกิจการงานของอาจารย์ลอยนั้นไม่ว่าจะเป็น หยิบจับสิ่งใดก็ตามขอพระองค์ทรงอวยพรอย่างเต็มขนาดและขอพระองค์ทรงอวยพร ธุรกิจการขายรถ ผ่านทางเพจ Facebook นิสสันป้ายแดงทั่วไทยขอพระองค์ทรงอวยพร ที่จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อรถกับเราที่จะตัดสินใจดู สอบถาม และตัดสินใจซื้อเลยในนามพระเยซูขอให้การรับใช้ของพระเจ้านั้น มีผลต่อการทำงานฝ่ายโลก ที่ธุรกิจการงานของอาจารย์ลอยจะเกิดผลร้อยเท่าพันเท่าและขอพระองค์ทรงอวยพรที่จะมี10รถในการถวายคืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์ อย่างน้อยที่สุด 100,000 บาทต่อเดือนขอพระองค์ทรงอวยพรครอบครัวของอาจารย์ลอยเป็นพิเศษขอพระองค์ทรงอวยพร อย่างยัดสันแน่นพูนและล้นลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงปกคุมและปกป้องเคส ในการ คุยกับลูกค้าทุกเคสเลยในนามพระเยซูที่จะไม่ถูกลักและขโมยไปลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่เหมียวเป็นพิเศษในการที่เขาจะมีกำลังในการทำงานมีกำลังในการดูแลครอบครัวและมีกำลังในการรับใช้พระเจ้าขอให้พระองค์ทรงขยับเขยื้อน พี่เหมียวในการที่จะมาอยู่สาขาข้างนอก ที่จะมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์เพื่อจะไปรับใช้พระองค์เพื่อจะไปเติม เต็มจิตวิญญาณ ที่มาจากพระเจ้า และการดูแลครอบครัวในวันเสาร์และอาทิตย์ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนและเวลานี้นะครับขออธิษฐานเผื่อนะครับ ผู้นำนะครับ ผู้นำบุรุษนะครับก็คือ พี่แผนนะครับขอพระองค์ทรงอวยพรและขอพระองค์ทรงเติมเต็มนะครับในจิตวิญญาณและถ้อยคำที่มาจากพระเจ้านะครับสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและนี้ขอบคุณพระองค์เวลาลูกมีใจอยากจะอธิษฐานเผื่อพี่แผนเป็นพิเศษในนามพระเยซูขอพระองค์ทรงปกคุมและปกป้องและขอพระองค์ทรงเสริมกำลัง ในการที่จะ ทำงานของพระองค์ในการที่จะรับใช้ในการเดิน ขับรถ ในการทำ สวนทำไร่ และที่สำคัญ ขอพระองค์ทรงเปิดตาของหัวใจที่พี่แผนนั้นจะมีถ้อยคำ ในพระวจนะคำของพระเจ้านั้นมาแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ ฟังและได้เข้าใจในบริบท ในถ้อยคำของพระเจ้าและขอพระองค์ทรงเสริมกำลังที่จะนำพาลูกของเขา ในการที่จะมา หาพระองค์และติดสนิทกับพระองค์ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อครอบครัวของพี่แป้งเป็นพิเศษในนามพระเยซูขอพระองค์ทรงปกคุมและปกป้องพี่แป้งเป็นพิเศษ โดยเฉพาะสามีที่จะมีงานทำอย่าง ดี และเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้ารวมไปถึงการที่จะ มารับใช้พระเจ้าทั้งครอบครัวในนามพระเยซู ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ และขอการปกป้องและปกคลุมที่มาจากพระเจ้าผ่านทางครอบครัวของพี่แป้งด้วย ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนขอบคุณค่ะ
แขวนอยู่กับ ใส่ไม่มีเน็ตแล้วไปไกลอยู่กับ ลุงเห็นคุยกันอยู่นะคะ วันนี้ให้โอกาสเขาหน่อย ขอบคุณค่ะ
เอเมนขอบคุณพระเจ้าครับ ขอบคุณนะครับที่แม่แดงสื่อสารนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูในเรื่องขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนนะครับ ขอหัวใจที่เหมือน พระบิดา ขอหัวใจที่เหมือนพระเยซู ที่เราจะ รักคนอื่น มากกว่าตัวเองนะครับ ขอพระองค์ทรงนำพาที่เราจะ ในสัปดาห์นี้ ไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหิน และร่มฤทธานุภาพป่าเด่ง ขอพระองค์ทรงอวยพรที่จะมีคนใหม่เข้ามา ขอพระองค์ทรงอวยพร ที่คริสตจักรของเราทั้งสองที่นี้จะมีคนใหม่เข้ามา ลูกอยากเห็นความน่ารักของพระองค์ ลูกอยากเห็นการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า ที่พระองค์ทรงอวยพรที่จะมีคนเข้ามาใหม่ อย่างน้อย4คน หมายถึงที่ละ4คนนะพระเจ้าในนามพระเยซู ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า และขอความรักของพวกเรานั้น ที่จะไป ดูแลและ take care ผู้เชื่อใหม่ หรือผู้ที่มาใหม่ในวันอาทิตย์นี้ ขอพระองค์ทรงปกคุมและปกป้อง และขอพระองค์ทรงนำพาที่เราจะเป็น ผู้เลี้ยงที่ดี ผู้ดูแลที่ดี ผู้ เจ้าบ้านที่ดีในนามพระเยซู ที่เราจะต้อนรับคนแปลกหน้าเข้ามาในคริสตจักรของเรา ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อธิษฐานเผื่อนะคะ การเดินทางของแม่นะคะ เดินทางคนเดียวแล้วก็อาจจะมีสัมภาระเยอะสักหน่อยนะคะ มีหลายอย่าง ที่จะต้องทำในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ นอนไม่ค่อยหลับเมื่อคืนนี้นะคะ เพลียๆนิดนึงแต่ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็เตรียมตัวที่จะเดินทาง ก็เขาบอกว่ามีลมพายุ ก็ฝนตกหนักนะคะ มีน้ำหลากน้ำท่วมหลายที่แม่คิดถึงพี่น้องของพวกเราคนที่ เรารัก ทั้งเป็นคริสตชนแล้วก็เป็นญาติพี่น้องของเรา ช่วงนี้เขาจะต้องเดินทางคิดถึง น้องนิดกับแม่นงที่เดินทางไปเมื่อคืนนะคะตอนนี้ไม่ได้ ถึงหรือยังนะคะ ข่าวยังไม่ ได้ตาม นะคะ ยังไงก็อธิษฐานเผื่อแม่ด้วยในการเดินทาง แล้วก็แม่จะอธิษฐานเผื่อสำหรับการเดินทางของพี่น้องนะคะ ทุกคนนะคะที่ ได้ฟังได้ยินคลิปนี้แล้วเราคิดถึง บุคคลที่เราคิดได้ในเวลานี้ด้วยกันสาธุการแด่พระเจ้า พระองค์เจ้าข้าพระเจ้า เรารู้ว่าการปกป้องการปกคุมขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่าน ลงมาในชีวิตของเรานั้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเมตตาเราทั้งหลายจึงมีชีวิตพระเจ้าค่ะปลอดภัยอยู่ในการปกป้องหรืออยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเมื่อเขามีความจำเป็นจะต้องเดินทางใกล้ไกลพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าออกไปรับใช้พระเจ้าใน ต่างถิ่นต่างที่พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นทางบกพระองค์เจ้าค่ะ ทางน้ำหรือว่าทางอากาศขอพระเจ้าทรงโปรดพระองค์เจ้าค่ะให้เขานั้นพระเจ้าปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุอุบัติภัยใดๆเกิดขึ้นมาดแม้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าอาจจะมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นขอพระองค์ทรงโปรดพระองค์เจ้าค่ะประทานกำลังสติปัญญาให้กับพี่น้องของเราทุกคนนั้นให้ผ่านพ้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าอุปสรรคปัญหาและปลอดภัยทุกคนด้วยอวยพรข้าพระองค์ที่จะต้องเดินทางไกลในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ข้าพระองค์นั้นถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยเหมือนกับพี่น้องหลายคนที่กำลังเดินทางด้วยพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเรามีที่พึ่งพระองค์เจ้าข้าเรามีการทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจึงหวังใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะต้องดำเนินชีวิตและใช้ชีวิตพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเพื่อมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ด้วยจึงอธิษฐานขอบคุณขอตอบพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับเรามาอธิษฐานกันต่อนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและนี้ขอบคุณพระองค์นะครับขอพระองค์ทรงอวยพรนะครับขอพระองค์ทรงนำพา และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อแม่แดงเป็นพิเศษในการที่จะเดินทางนะครับขอพระองค์ทรงปกคุมและปกป้องขอพระองค์ทรงส่งทูตสวรรค์ในรุดหน้าไป ก่อนที่แม่แดงจะไปถึงที่หมายขอพระองค์ทรงให้ทุกการเดินทางนั้น จะไม่มีอุปสรรคใดๆ ว่า ไม่มีอุปสรรคใดๆในนามพระเยซูว่า พระองค์จะทรงดูแลทุกทาง และขอพระองค์ทรงปิดประตู ของซาตานในการที่จะมา ก่อกวน ในการ ทำกิจในการ ประชุม หรือในการเดินทางของแม่แดงและขอพระองค์ทรงอวยพร ที่แม่แดงจะไปในทุกๆทาง ขอให้ปลอดภัย ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอพระโลหิตของพระเจ้าปกคลุมและปกป้องแม่แดงด้วย ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมนขอบคุณค่ะ
อาเมน
แล้วลูกขออธิษฐานเผื่อพี่นิดนะครับและก็ครอบครัว สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อ พี่นิด และครอบครัวที่จะ มีความมั่นคงในการเดินกับพระเจ้าในการเดินกับองค์พระเยซูคริสต์และขอพระองค์ทรงปกคลุมและปกป้องไม่ว่าจะเป็น พี่อี พี่นิด แม่นง และลูกชาย ในการที่จะเดินทางตั้งแต่เมื่อคืน ขอพระองค์ทรงปกคลุมและปกป้องและ ทุกการเดินทางทั้งไปและกลับ เขาครอบครัวเขาจะไม่เหนื่อยในการเดินทาง และจะมีสันติสุขในทางของพระเจ้า และจะได้มีการประกาศข่าวประเสริฐให้กับญาติพี่น้องที่เขาได้ไปส่งแม่นงด้วยลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์และขอพระองค์ทรงนำพาพวกเราที่เราจะ มีหัวใจในการอธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกๆคนด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเพื่อ ความเชื่อของเราขอพระองค์ทรงอวยพรคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหินและป่าเด็ง ในความรักของพระองค์ในความซื่อสัตย์ของพระองค์และในความ เป็นพ่อเป็นพระบิดาที่รักเราสุดหัวใจ แม้ชีวิตพระองค์ก็ทรงให้เราได้ในนามพระเยซู ขอพระองค์ทรง อวยพรและขอพระองค์ทรงนำพาที่พวกเราจะมีความสัตย์ซื่อ ในการถวายสิบลดคืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์และขอพระองค์ทรงอวยพรพวกเราที่ อวยพรมือทุกมือใจทุกใจที่เราได้ร่วมถวายแล้วนั้น ให้มีมาก มากที่จะ ทำกิจของพระองค์ทำงานของพระองค์และ ในการดูแลชีวิตของตนเอง ขอพระองค์ทรงอวยพรอย่างเต็มขนาดที่พวกเราจะมีความสัตย์ซื่อในการถวายสิบลด ตลอดเวลาลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
น้องแป้งกับแม่ออนมีหัวข้ออะไรอธิษฐานเสนอได้นะคะ
แม่เดินไปหน้าบ้านแม่ไม่ได้ยินค่ะ แม่อุ้มน้องอยู่ค่ะ
น้องแป้งมีอะไรอธิษฐานเผื่อไหมคะเวลานี้
อธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงนำในการ เพราะว่าตอนนี้มีคนมาจ้างเลี้ยงคนแก่คนพิการ แม่ต้องไป เฝ้าคนพิการที่โรงพยาบาลแล้วหนูต้องเลี้ยงน้อง มันยุ่งเลี้ยงน้องไม่เป็นต้องขอพระเจ้าช่วยด้วยค่ะ ยังไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยวเขาจะโทรกลับมาอีกทีนึงค่ะ
แม่อธิษฐานเผื่อนะคะ จากแม่อธิษฐานเผื่อพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าชีวิตลูกๆของพระองค์ ต้องการพระองค์ทรงนำทรงเปิดเผยบริขารน้ำพระทัยที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการงานของน้องแป้งแม่ออนพระองค์เจ้าค่ะที่เป็นหญิงม่ายแล้วน้องแป้งพระเจ้าค่ะต้องการที่จะสร้างครอบครัวขึ้นใหม่ขอพระเจ้าทรงโปรดพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าที่จะเปิด หนทางแล้วมีวิธีการพระเจ้าค่ะวิถีทางที่จะให้ทั้งสองคนนี้อยู่ในทางของพระองค์ไม่ว่าเขาจะทำอะไรพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าการนั้นจะไม่เป็นอุปสรรคในการเติบโตและติดตามพระองค์ในการนมัสการพระเจ้าในการเรียนรู้บริษัทชีวิตที่ มีอยู่ดำรงอยู่โดยมีพระคริสต์เป็นผู้ทรงนำขอพระองค์ทรงโปรดไปค่ะ แม่ออนที่จะ รับปากที่จะ ดูแลคนพิการก็ถ้าเป็นอย่างนั้นขอให้แม่ออนนั้นใช้ชีวิตในการประกาศสำแดงบริการที่เป็นลูกของพระองค์ให้กับญาติญาติหรือคนที่เจ็บป่วยนั้นด้วยเช่นเดียวกันประทานสติปัญญาให้กับน้องแป้งที่จะเลี้ยงเด็กน้อยพระเจ้าพระเจ้าด้วยสติปัญญาที่พระเจ้าอยู่กับเธอขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นพรเป็นผลแก่ชีวิตของเขาทั้งสองคนด้วยลูกจึงอธิษฐานทูลขอร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนขอบคุณค่ะ
อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ ผมขอก่อนที่จะ อธิษฐานปิดนะครับผมขอแจ้งพี่แป้งนิดนึงนะครับพี่แป้งพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงเป็นคิวของพี่แป้งแบ่งปันนะครับ
อายทำไมครับวันนี้ก็ทำได้ดีครับ คือทำได้ดีมากนะผมต้องตบมือให้เลยเพราะว่า ผมไม่ ผมทึ่งนะฮะแล้วก็ตะลึงในความอัศจรรย์ของพระเจ้านะครับ ที่แบบว่าพูดออกมาแล้วแบบว่า มันใช่เลยมันตรงประเด็นมันสุดยอดเลยครับ เราต้องยอมก้าวเดินไปครับ นะพระเจ้า บอก เปโตรยังไงครับบอกว่า ไม่ต้อง รู้ไม่ต้องคำนึงไม่ต้องกลัวว่าจะพูดอะไรนะครับเมื่อเจ้าเปิดปากพูดเดี๋ยวเราจะอยู่กับเจ้า นะครับพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็ใช้หลักการเดียวกัน นะแค่แป้งมีหัวใจนะครับอธิษฐานดีๆวันนี้นะครับว่าเราจะพูดอะไร คือแบ่งปันไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นสอนอะไรอย่างนี้อาจจะแชร์ความรู้สึกที่เราได้นะครับวันนี้เราได้อะไรก่อนหน้านี้เราได้อะไรนะครับเมื่อวานเทศนาได้อะไรแล้วเราก็ไปต่อยอดเหมือนที่พี่แผนนำมาต่อยอดวันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับมันเป็นการขยี้ขยายให้มันเหมือนแตกประเด็นออกไปที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้น และในวันนี้ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ยินได้ฟังนะครับ ก็ได้รับพรครับนะขนาด ผมเองผมยังได้รับพรเลยได้เยอะเลยนะครับ ก็สู้ไปด้วยกันครับไม่งั้นเมื่อไหร่เราจะได้ทำครับเรามีโอกาสแค่ เราถูกเกิดมาเป็นมนุษย์ ในโลกอยู่ในโลกนี้เพื่อเราฝึกนะครับฝึกที่เราจะรับใช้พระเจ้าอันนี้เป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตและครอบครัวของเราครับ นะจงรับเกียรตินั้นนะฮะ อาเมนไหมครับแป้ง
อาเมนค่ะ
สู้นะครับ
ค่ะ
ยอดเยี่ยมครับผม เชิญน้องมดต่อครับ
ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไปทำภารกิจ ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ทำงานนะครับ ขอแม่แดงนะครับ อวยพรลูกๆก่อนที่จะ พบกันเวลา 1 ทุ่มนะครับ
ค่ะขอพรพระเจ้าด้วยกันนะคะสาธุการพระเจ้าเรามีพระเจ้า มีพระคำ เรามีพระคุณแล้วก็เรามีพระพรทุกครั้งที่เราสัตย์ซื่อในการที่เราจะ อยู่ด้วยกันอย่างนี้ทุกๆวัน พระองค์ก็ทรง ชื่นชมยินดีและเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตาเราทุกคน พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าที่จะมีชีวิตที่สูงขึ้นทางเดียว ขอพระองค์ทรงช้อนพระเจ้าค่ะจิตวิญญาณของเราไว้ขณะที่เรานั้น อ่อนกำลังลง ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเราอยู่ในพระองค์และพระองค์ก็อยู่ในเรา พระองค์ทรงเป็นกำลังของเราเมื่อเราพระองค์เจ้าค่ะต้องการที่จะ ทำการต่างๆพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าด้วยมือด้วยปาก ด้วยเท้าพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรง ประทานพระเจ้าค่ะเรี่ยวแรงกำลังสติปัญญามาถึงเรา ขอให้ราชกิจของพระองค์เจ้านั้นผ่านชีวิตของเราทุกบททุกตอนเมื่อเราจะทำสิ่งใดประการใด เราขอถวายแด่พระองค์วันนี้ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มกำลังขอพระองค์ทรงโปรดดูแลเราด้วยพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าขอพระองค์ทรงยิ้มให้กับเราขอพระองค์ทรงโปรดพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าให้เรานั้น ได้รับการ ยกชูขึ้น ในหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง ขอพระองค์ทรงให้เรานั้นจะพบกันอีกครั้งหนึ่งในเวลาช่วงค่ำเราจะมีสิ่งที่ดีให้แก่กันและกันโดยมีพระคุณของพระองค์เจ้านั้นเป็นสื่อนำด้วยลูกจะอธิษฐานมอบกันและกันไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนขอพระเจ้าให้พรค่ะ
อาเมน
อาเมนพระเจ้าอวยพรนะครับทุกท่าน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับขอพระ